เสียงป้องกันโควิดมีอะไรบ้างกันเลย ปีที่หนึ่งใช้ผ้าปิดจมูก
ให้ดูหน่อย ขั้นตอนแรกทำยังไงครับ เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
จับดีๆก่อน อ่ะใส่ให้ได้ ดึงเชือกไปใส่ข้างหลังหู ดึงเชือกไปใส่ข้างหลังหู ข้างบนยกขึ้นข้างบนอีก <laughs> อ่ะใส่ไหมใส่ไหมอ่ะ ไหนดูหน่อย
แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ
ไหนยืน อ๋อถ้าใส่ ดึงจมูกขึ้นอีกไหมต้องดึงขึ้นอีกไหม ชิบโอเค ก็ถ้าเราจะออกไปข้างนอกเราจะต้องใส่ผ้าปิดจมูกทุกครั้ง โอเคใช่ไหมครับ โอเค
ที่สอง ล้างมือด้วยเจล
กด ปึ๊บแล้วถูยังไงมาแก้ให้พ่อดูหน่อย ถูข้างบนข้างล่าง สะอาดยังไหนดูหน่อยครับ โอ้ ไม่มีโควิดแล้วใช่ไหม
ใช่ ชมเชก็ได้ไปเที่ยวแล้ววิธีสามนอนอยู่บ้าน
อีกหนึ่งวิธีของเราคือ การนอนอยู่ที่บ้านไม่ออกไปไหนใช่ไหมครับออกัส เนี่ยออกัสกำลังดูอะไรอยู่ครับ
ดู การ์ตูนครับ
ทำไมออกัสไม่ออกไปข้างนอกครับกลัวอะไรเอ่ย
ก็คุยครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหยุดนอนอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ โอเค ครับก็อันนี้เป็นวิธีของการ ป้องกันตัวเองจากโควิดใช่ไหมครับ
ใช่
เรามีการอะไรนะใส่หน้ากาก อนามัย
ใช่
แล้วมีอะไรนะล้างมือด้วยอะไรนะ
ใช่
ล้างมือด้วย
แล้วก็มีล้างมือ
แล้วก็
มี แล้วก็มีนอนอยู่ข้างนอก
นอนอยู่ข้างในบ้านไม่ใช่ข้างนอกบ้านไม่ไป นอกไม่ไปข้างนอกใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ
ถ้าไปข้างนอกมันต้อง
ต้องใส่อะไรนะ
ใช้ผ้าปิดจมูก
โอเค
จู
สวัสดีครับ
กัน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งก็กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ให้กันด้วยนะคะฉันโย โยโย